มันแล้วว่ามึงเป็นเมียบักเขบ่แม่นว่าซั่น บักเขเป็นผัวคอยมันว่าซั่น
เหี้ยมันยังไงล่ะ
แม่น
มันยังไงล่ะ น้ำมันชอบไม่ได้นั่นใครนั่นพี่ลาวผมนะ โอ้พี่ปลอมปลอมอ่ะ
เออบักฮาแดกดากมั้ง
แล้วพี่บอกไหมเดี๋ยวนั่งนั่งนั่น
มันว่ามึงเป็น
อย่า
ไปอาบน้ำเนี่ยไป
ตายแล้วล่ะ ตายแล้วไม่พอ
หืม
ตายแล้ว ปลอม
บักเขสักวันที่ดอกมาตกลงมาเอาข้าวนี้
จุงเขาเลยจุงเขา
ฮะ
จุงเลย
ลูกน้องสาย
จุงเขาน้องมาซาซาไปเลย เจ้าเจ้าทำหาเขา
ผู้ใด
เจ้าเขา
บักอันน่ะ
เออเจ้าเขา
มันถามหาโคตรพ่อโคตรแม่มันหยังน่ะ ฮะ มันถามหากูหยัง
จุงเขาทำหาเขาไหม
ลูกน้องมึงน่ะแมว
เนี่ย